วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปรับชมเทคนิคที่ดีที่สุดในการเทรด pullback หรือว่าการเข้าในจุดย่อทำอย่างไรให้ได้เปรียบสูงที่สุดและระบบนี้สามารถสร้างกำไรได้มากกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในตลาด forex ภายในระยะเวลาเพียงแค่ หนึ่ง ปีที่ผ่านมาเท่านั้นเองครับ ทดสอบกับคู่เงิน ยู เจ Time Frame สี่ ชั่วโมง ส่วน Setup Template และวิธีการเทรดนั้นทำได้อย่างไร เชิญติดตามรับชมกันได้เลยนะครับ และเพื่อให้แน่ใจนะครับว่าเพื่อนๆจะได้รับการแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปวิดีโอใหม่ๆ ก็อย่าลืมกด subscribe หรือกดกระดิ่งแจ้งเตือนที่มุมบนด้านขวามือกันไว้ด้วยนะครับ หรือเลือกรับฟรีเทคนิคได้ทาง ไลน์ at Sharingtrade School ที่กำลังขึ้นอยู่ที่หน้าจอนะตอนนี้ ส่วนเทคนิคการเทรดนั้นจะเป็นอย่างไรติดตามรับชมกันได้เลยครับ หากพูดถึงการสอบกองทุน forex เพื่อนๆ คงจะนึกถึงกองทุนใหญ่ๆ เช่น เอฟ ที เอ็ม โอ The ไฟว์เปอร์เซ็นต์ ที เอฟ ที หรือ เอ็ม เอฟ เอฟ แต่วันนี้ผมจะมาพูดถึงกองทุนที่มีความโดดเด่นและมาแรงที่สุดณตอนนี้ เพราะมีจุดเด่นที่ที่อื่นไม่มี นั่นคือเพื่อนๆ สามารถได้รับส่วนแบ่งของกองทุน ตั้งแต่ช่วงสอบได้ทันที ไม่ต้องรอให้ได้บริหารกองจริงก่อน และกองทุนที่ผมกำลังพูดถึงอยู่นี้ มีชื่อว่า Funded Next จุดเด่นที่ทำให้กองทุน Funded Next นั้นมีการเติบโตแบบก้าวกระโดด เป็นเรื่องของกองทุนที่ให้ Profit Sharing สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่ช่วงสอบทำให้เพื่อนๆนะครับมีโอกาสที่จะสร้างรายได้ตั้งแต่ช่วงสอบได้ทันที ไม่ต้องรอให้ได้กองจริง เป็นข้อแตกต่างและก็เป็นข้อได้เปรียบดีสุดๆ และหากเพื่อนๆดูคลิปวิดีโอนี้จบแล้วสนใจที่จะทดลองสอบกับทาง Funded Next นะครับวันนี้ทาง Funded Next ได้ให้ส่วนลดพิเศษกับเพื่อนๆผู้ติดตาม Sharingtrade School ส่วนลดสูงสุด สิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าสมัครสอบปกติ วิธีการได้รับส่วนลดนั้นง่ายมากๆนะครับเพียงแค่สมัครใต้คลิปวิดีโอนี้แล้วกรอกโค้ดส่วนลดพิเศษ Sharing Trade สิบ ในช่องคูปองส่วนลด เท่านี้เพื่อนๆก็จะได้รับต้นทุนในการสมัครที่ลดลงไปอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก่อนจะไปในเรื่องของเทคนิคนะครับ เราจะต้องรู้พื้นฐานหรือว่าตัว price action นะครับที่เราจะนำมาใช้ในวันนี้นะครับ ซึ่งเป็นตัวที่สำคัญมากๆ นั่นคือตัว engulfing bar ผมขออนุญาตใช้ตัวย่อเป็น อี เอ็น ละกันนะ engulfing bar ก็เป็น price action แบบหนึ่งนะครับ คล้ายๆกับพวก inside bar pin bar reversal bar นะครับ มันก็จะดูเพียงแค่ สอง แท่งเท่านั้นเองนะครับ หนึ่ง และ สอง นะแบบแรกนะครับก็จะเป็นลักษณะของ bearish engulfing นะครับ ส่วนแบบที่ สอง ก็จะเป็นลักษณะของ bullish engulfing bar นั่นเองนะครับอ่ะเรามาดูแต่ละแบบกัน bearish engulfing bar นะครับ pattern นั้นดูง่ายๆนะครับ ก็จะเป็นการกลับตัวนะครับ ในลักษณะนี้ก็จะเป็นการที่มีเทรนขึ้นมานะครับ แล้วก็เจอตัว price action แบบนี้ แล้วก็จะมีการกลับตัวลง price action แบบนี้คืออะไรนะครับ ข้อสังเกตคือบาร์ที่ หนึ่ง นั้นจะเล็กนะครับ หรือว่าสั้นกว่าบาร์ที่สอง การดูความสั้นยาวนะครับ ให้เพื่อนๆเช็ค high เทียบ high และ low เทียบ low ได้เลยนะครับ นั่นก็คือบาร์ใหญ่จะคลุมอยู่ด้านหลังของบาร์เล็กนั่นเอง ถ้าเป็นลักษณะแบบนี้เพื่อนๆก็จะรู้เลยว่าเป็นลักษณะของ engulfing แบบ bearish นั่นเอง ก็มีโอกาสที่จะกลับตัวลงเพื่อไปต่อนั่นเอง ส่วนแบบที่สองครับก็เป็นลักษณะของ engulfing แบบ bullish ก็จะตรงกันข้ามนะครับเทรนลงมานะครับ แล้วก็เจอ pattern ของ engulfing แบบ bullish นะนั่นก็คืออะไรครับ high เทียบ high เห็นไหมฮะ บาร์เล็กอยู่ด้านหน้านะครับ บาร์ใหญ่อยู่ด้านหลังและ low เทียบ low แบบนี้ก็จะสังเกตว่ามันมีนะตัวแท่งเล็กนะครับอยู่ด้านหน้า แท่งที่มีขนาดใหญ่กว่า หรือว่าสูงกว่าอยู่ด้านหลัง ก็มีโอกาสที่จะกลับตัวนะครับ จากเทรนลงก็เปลี่ยนเป็น up trend นั่นเอง และที่สำคัญเพิ่มเติมนะครับสำหรับการดู bearish และ bullish engulfing bar นะครับก็จะต้องดูในเรื่องของสีด้วยนะครับ อย่างเช่นถ้าเป็น bearish engulfing bar นะครับแท่งใหญ่นะครับอิทธิพลของการขายจะต้องนะครับอยู่ด้านหลังก็คือแท่งใหญ่นั้นจะต้องเป็นสีแดงนั่นเอง ส่วนลักษณะของ bullish engulfing bar ก็จะตรงกันข้ามนะครับก็จะต้องมีแรงซื้อดันขึ้นมานะครับแท่งนี้แท่งสีเขียวก็จะต้องมีแท่งที่มันเป็นขนาดใหญ่นะครับอยู่ด้านหลังของแท่งเล็กนะครับแท่งเล็กด้านหน้าก็จะเป็นแท่งสีแดงนะครับดังนั้นนอกจากดูในเรื่องของขนาดนะครับบาร์ใหญ่คลุมบาร์เล็กแล้วจะต้องดูในเรื่องของสีประกอบด้วยนะครับหวังเพื่อนๆจะเข้าใจนะครับเดี๋ยวลองไปดูว่าเราจะใช้ตัว engulfing bar ให้เกิดประโยชน์สูงสุดในการเล่น pullback ได้อย่างไร ติดตามชมต่อได้เลยครับสำหรับ indicator ที่เราจะใช้ในวันนี้นะครับมีเพียงแค่ตัวเดียวนั่นก็คือ Ema นะครับที่เพื่อนๆคุ้นเคย period ที่ใช้ในวันนี้ก็คือ period ห้าสิบ หรือว่า Ema ห้าสิบ นั่นเองนะเรียบร้อยนะ เดี๋ยวผมจะสอนตัวสี่ step ในการเทรดนะเพื่อนๆสามารถ short note ตามกันได้นะ เดี๋ยวจะทำให้ดูในตัวอย่างในกรณีขาขึ้นก่อนนะครับ ผมเน้นย้ำอีกทีว่าระบบนี้นั้นเล่นง่ายมากๆนะครับ และเพื่อนๆที่เป็นมือเก่านะครับ หรือว่ามือใหม่เองก็ตามเนี่ยสามารถที่จะเทรดตามได้อย่างแน่นอนอ่ะสี่ step นะครับ อย่างแรกนะครับ ผมจะรอให้แท่งเทียนนั้นมีการ break out ตัว Ema ห้าสิบ ก่อนอ่าอันนี้คือเพื่อยืนยันว่าเป็นลักษณะของ up trend นะครับ หรือว่า bullish ซึ่งมันก็จะเกิดขึ้นที่แท่งเทียนแท่งนี้เห็นไหมครับ เพื่อนๆสังเกตราคาปิดนะครับ มันปิดสูงกว่าตัว Ema ห้าสิบ แบบนี้ step ที่ หนึ่ง ก็ได้เกิดขึ้นแล้วนะครับอ่า check point ไปแล้วนะ เดี๋ยวเรื่องของการเทรดขา buy หรือว่า up trend นั่นเอง step ถัดมานะครับคือ step ที่สองนะครับ step นี้ผมจะเรียกว่าการ pull back นะครับ แต่การ pull back ตรงนี้นะครับ ผมจะรอให้มันเกิดแท่งเทียน candlestick สีแดงทั้งหมดมากกว่า สอง แท่ง เดี๋ยวดูดีๆนะครับ จะเห็นว่าตรงนี้เทรนด์มันกำลังขึ้นถูกไหมครับ แต่เมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่มีแท่งเทียนสีแดงนะครับ มีการย่อลงมาอย่างน้อย สอง แท่ง สอง แท่งขึ้นไปนะครับ นั่นหมายถึงว่า สาม แท่งติดกันก็ได้ สี่ แท่งติดกันก็ได้นะครับ แต่เน้นว่าจะต้องติดกันนะฮะ ตรงนี้แท่งที่อะไรครับ หนึ่ง ย่อ สอง ย่อถูกไหมครับอ่ากราฟวิ่งขึ้นไปแล้วมีการย่อลงมา เกิดแท่งเทียนสีแดง หนึ่ง และ สอง แท่งนะครับ เพราะฉะนั้นใน step นี้ก่อนนะพักไว้ก่อนนะครับ ตรงนี้คือเราได้ step ของการ pull back ใน step ที่ สอง แล้ว ถัดมานะครับ เมื่อเกิด step ที่ สอง เรียบร้อยแล้ว ผมจะรอให้มีแรงซื้อกลับนะครับ ดันกลับหรือว่าเกิดเป็นลักษณะของ engulfing bar นั่นเองนะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่เกิด engulfing bar นั่นก็คือ pattern ของบาร์ใหญ่สีเขียวนะครับ คลุมบาร์เล็กด้านหน้าสีแดงแบบนี้อ่าเพื่อนๆลองดูนะ อันนี้คือแท่งที่ หนึ่ง และแท่งที่ สอง ข้อสังเกตคือนะครับ บาร์ใหญ่นะครับเป็นแท่งสีเขียวด้วยนะครับ คลุมนะครับบาร์เล็กที่อยู่ด้านหน้า แบบนี้ก็จะเป็นลักษณะของ engulfing bar ใน step ที่สามเนี่ยตรงนี้คือ engulfing bar นะครับ ดูเป็นไหมเรียบร้อยนะฮะ ขึ้นมาพักตัวแล้วเกิด engulfing bar engulfing bar ผมเน้นย้ำแล้วนะครับว่าเป็น pattern การกลับตัวเพื่อดีดขึ้นไปต่ออ่าเพราะฉะนั้นนะครับเมื่อเกิดสาม step เรียบร้อยแล้วเพื่อนๆสามารถที่จะเข้าเทรดใน step ที่ สี่ คือเปิด buy ที่ราคาปิดได้เลยนะครับ ที่ตัวแท่ง engulfing นั่นแหละ ส่วน stop loss นะครับ ฟังดีๆนะครับ ผมจะวางไว้ที่ใต้ Ema ห้าสิบ ตรงนี้นะครับ อันนี้คือเป็นเขตแดน stop loss นะครับ หรือว่าจุดตัดขาดทุนของเรานั่นเองนะ อาร์ อาร์ คือ หนึ่งจุดห้า เท่า เล่น pattern แบบนี้ง่ายๆเลยนะครับ มือใหม่ทำได้แน่นอน แล้วก็เปิด buy ไป เห็นไหมครับ ราคาก็ดีด ทะยานขึ้นไปเลย เพียงแต่ว่าถ้าเราดูในเรื่องของการ break out Ema เป็นนะครับ การ pull back สอง แท่งตรงนี้สำคัญนะครับ หนึ่ง สอง หรือจริงๆ ถ้ามันมีแท่งแดง สาม แท่ง สี่ แท่งลงมาติดกันก็ได้ แล้วเกิด engulfing เป็นลักษณะของ bullish แล้วคุณก็จะเปิด buy ขึ้นไปตรงนี้ก็ได้ไม่ว่ากันนะครับ ถูกในการ back test ด้วย ตัวอย่างขาลงอย่างแรกนะครับ เพื่อนๆต้องรอให้มันมีการ break นะครับ ตัว Ema ห้าสิบ แต่ว่าต้องเบรกลงนะครับ นั่นคือต้องมีราคาปิดที่ต่ำกว่า Ema ห้าสิบ นั่นเองนะครับ ซึ่งมันก็เกิดขึ้นที่แท่งเทียนแท่งนี้นะครับหวังว่าเพื่อนๆจะเห็นตรงกันนะครับ เนี่ยราคาปิดอยู่ใต้ Ema ห้าสิบ ถัดไปนะครับ สิ่งที่เพื่อนต้องรอคอยก็คือรอในเรื่องของการ pull back นะครับ ทั้งหมด สอง แท่งอ่าแบบนี้นะครับ เพื่อนๆลองดูนะ แท่งที่ หนึ่ง แท่งที่ สอง เห็นไหมฮะ มันมีการ pull back หลังจากลงมานะครับ pull back กลับขึ้นไป สอง แท่งแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าแท่งเทียนถัดไปนะครับ มันมีการเกิด pattern ของ bearish engulfing bar หรือว่าเป็นแท่งเทียนสีแดงขนาดใหญ่นะครับ ที่มันพักลงมาแบบนี้ ที่มันเป็นแบบนี้ขออนุญาตปิดอันนี้ก่อนนะกันนะครับ ให้เพื่อนมองเห็นชัดเจนนะครับ แต่ตรงนี้นะครับข้อสังเกตคือมันมีการ pull back ไม่ได้แค่ สอง แท่งนะครับ pull back ขึ้นไปเนี่ยเขียวมีทั้งหมด สาม แท่ง แต่มันใช้ได้เพราะอะไรครับ มันเป็น สาม แท่งที่เขียวติดกันเห็นไหมฮะ เขียว หนึ่ง เขียว สอง เขียว สาม มีการ pull back ขึ้นไป แล้วเกิด pattern ของ bearish engulfing ข้างบนตรงนี้นะ เพื่อนๆสังเกตเห็นไหมครับ แท่งเนี้ยนะครับเป็นแท่งใหญ่อยู่ด้านหลังนะครับ แล้วเป็นแท่งสีแดงเช็คสีนะ แล้วมันมีการคลุมนะครับ แท่งเล็กอยู่ด้านหน้าแบบนี้ ก็มีโอกาสที่มันจะไหลลงต่อนั่นเอง เมื่อเกิด pattern แบบนี้นะครับเพื่อนสามารถที่จะเปิด sell ได้นะครับ ที่ราคาปิด stop loss วางไว้ที่ Ema ห้าสิบ ด้านบนนะครับ อาร์ อาร์ หนึ่งจุดห้า เท่าเหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้ก็ ที พี ไปเรียบร้อยนะครับ เห็นไหมครับว่ามันแสนจะเรียบง่ายนะครับ อย่าเพิ่งเชื่อผมนะครับ เดี๋ยวลองไปดูผลการทดสอบว่า pattern ที่เรียบง่ายแบบนี้นะครับ จากการ back test ทั้งหมด หนึ่ง ปีนั้นผลการทดสอบเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเรากลับมาคุยกันหลังการ back test จบครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับการทดสอบแบบละเอียดถี่ยิบนะครับ ผมทำการทดสอบระบบนี้บนกราฟของ Tickmill Broker นะครับ Broker สัญชาติ ยู เค ที่มี เอฟ ซี เอ License ดังนั้นความปลอดภัยระดับโลกอยู่แล้วนะครับ และพอร์ตหลักๆผมก็ใช้อยู่กับ Tickmill Broker นี่แหละครับ ดังนั้นถ้าเกิดว่าเพื่อนๆใช้กับโบรกเกอร์อื่นก็อาจจะได้ค่าที่มันแตกต่างกันนะครับอ่าเดี๋ยวลองไปดูค่าสถิติ หนึ่ง ปีย้อนหลังกันนะครับว่าเป็นอย่างไรกันบ้าง หนึ่ง ปีย้อนหลังนะครับสำหรับระบบนี้นะผมทำการทดสอบเริ่มต้นด้วยเงิน หนึ่งพัน ดอลลาร์นะผลออกมา Equity Curve แบบนี้เลยนะสำหรับ หนึ่ง ปีใน อี พี นี้ Win Rate นั้นอยู่ที่ หกสิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ถือว่าโอเคนะส่วน พี แอนด์ แอล นะครับ หนึ่ง ปีที่ผ่านมานั้น turn กำไรทั้งหมด หนึ่งร้อยสี่สิบ สิบเอ็ดจุดหกสองเปอร์เซ็นต์ นะครับนั่นก็คือได้กำไรมาทั้งหมด หนึ่งจุดสี่ เท่าตัวเลยนะครับนั่นหมายถึงว่าถ้าเกิดเพื่อนๆฝากเงิน หนึ่งพัน เหรียญแล้วเทรดระบบนี้นะครับเพียงแค่ หนึ่ง ปีก็จะได้กำไรออกมา หนึ่งพันสี่ร้อยสิบหก เหรียญเทรดไปทั้งหมด สามสิบเอ็ด ไม้นะครับชนะ ยี่สิบ แพ้ สิบเอ็ด ไม้ Profit Factor อยู่ที่ สองจุดเจ็ดสาม Edge Score อยู่ที่ เจ็ดสิบแปด นะครับ Edge Score ก็จะเป็นตัวคะแนนนะครับสำหรับแอปพลิเคชัน Trader Edge นะครับซึ่งเป็นโปรแกรม Backtest ที่ดีนะครับผมใช้อยู่ตลอดเวลานะถ้าเกิดเพื่อนๆต้องการที่จะได้แพลตฟอร์มแบบนี้ได้ค่า stat แบบนี้นะครับก็ผมแปะลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับเพื่อนๆสามารถเข้าไปตามต่อกันได้นะครับไปทดสอบทดลองใช้กันได้เขามีเป็นแบบ free trial ด้วยนะถัดมานะครับตัวเลขที่สำคัญที่เพื่อนต้องมองก็คือตัวในเรื่องของ max drawdown นะครับ max drawdown อยู่เพียงแค่ สิบสองจุดสี่สี่เปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับก็ถือว่าเป็นระบบที่ high นะครับ profit นะครับแล้วก็ low risk นะครับหรือว่าความเสี่ยงนั้นต่ำมากๆนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆได้ระบบนี้แล้วนะครับนำไปทดสอบทดลองต่อในคู่เงินอื่นหรือ time frame อื่นแล้วได้ผลดีอย่างไรนะครับก็อย่าลืมมาคอมเมนต์นะครับใต้คลิปวิดีโอนี้กันด้วยนะครับแล้วเกิดว่าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์หรือกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอดีๆใน อี พี ถัดไปหวังว่า อี พี นี้จะเป็นประโยชน์นะครับไม่ว่าเพื่อนๆจะนำไปเทรดเองนะครับหรือว่านำไปต่อยอดในการสอบกองทุนเองก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะครับผมก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะเป็นสื่อกลางในการทำระบบดีๆให้เพื่อนๆนำไปต่อยอดนั่นเองสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับขอบคุณมากสำหรับการติดตามนะครับพบกันใหม่ใน อี พี หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ